เช้านี้กินมาม่านะคะเพื่อนๆหงเซาหนิวโรเมียนรสยอดนิยมของจีน ในซองที่ให้มาก็จะมีผงน้ำซุป ซอส ผักแห้ง หอมมาก อืม รสเนื้อตุ๋น เส้นมีความนุ่มมาก กินเฉพาะเส้นอะมีรสชาติของน้ำซุปแล้วมันดูดน้ำ น้ำซุปเข้าไป เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีรสชาติอะไรที่เป็นเหมือนแบบรสดั้งเดิมของเขาหรือเปล่า แต่เราเรียกมันว่ารสดั้งเดิม เพราะว่ารสเนี่ยเป็นรสแบบเป็นรสยืนพื้นอะที่ไหนก็ต้องมีขนาดแม้กระทั่งวันที่เรา เข้ามากักตัววันแรกอะชุดถุงยังชีพที่เขาให้มาก็ยังเป็นรสนี้นะ ไปหากินกันได้นะเพื่อนๆคังชื่อฝูรสหงเซาหนิวโรเมียน เพื่อนๆดึกละ แต่ก็อยากกินมาม่า เดี๋ยววันนี้ดูว่าจะกินรสอะไร อืม มีฉงชิ่งเสี่ยวเมี่ยน ส่วนล่าเฟินส่วนล่าเฟินมีสองยี่ห้อ ยี่ห้อแรกคืออันนี้ เป็นแบรนด์เดียวกับฉงชิ่งเสี่ยวเมี่ยน อีกอันนึงเป็นของหลีจือชีที่มีชื่อเสียงมากเลยนะ เป็นยูทูบเบอร์ แล้วก็โจ๊ก นี้อยากกินฉงชิ่งเสี่ยวเมี่ยนก่อน เปิดมาข้างในก็จะมีมีเส้นนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงรส เป็นแบบ powder ซอสเปรี้ยว พวกผักแห้งต่างๆ เอามาม่าใส่ลงไปนะ แบบนี้ เมื่อกี้ข้างกล่องเราอ่านแล้วเขาเขียนว่าให้ใส่ทุกอย่างลงไปให้หมดเลย อันนี้เนาะ รอ นี้ได้แล้วล่ะ เรายังไม่ได้ใส่ซอส นี่ ใส่ลงไป หมดอะ เป็นแบบนี้นะคะ แป้งมีความเหนียวนุ่มอร่อย รสชาติน้ำซุปเข้าไปในเส้นเลย เส้นมีความดูดน้ำซุปเข้าไปมาก แซ่บเผ็ด ส่วนลาเฟิน นี่นะคะ แกะ ซองออกมาแล้วนะ เป็นเส้นวุ้นเส้น ซอส ผงปรุงรส ผักแห้งก็ซอส ระหว่างรอต้ม เราก็คือเอาไปแช่น้ำเหมือนเหมือนกินชงมาม่าคัพเลย ส่วนลาเฟินเนี้ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนเส้นวุ้นเส้นนะ แล้วก็มีรสเปรี้ยวเผ็ด เนาะแล้วก็แซ่บๆ มีเราซื้อมาทั้งหมดสองรสชาตินะคะเพื่อนๆแต่วันนี้เราชิมรสนี้ก่อน ห้านาทีแล้วนะคะ ก็ดู โอ้เส้น นิ่มแล้ว ผักก็นิ่มแล้ว เสร็จแล้วก็คนนะ ชงมาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอย่างนี้ เส้นคือนิ่มมาก เส้นมันจะเหมือนกินวุ้นเส้นอะแต่ว่ามันจะมีความหนากว่าวุ้นเส้นนะ จะทรงออกเหลี่ยมๆแล้วก็หนึบๆ จะกึ่งกลางระหว่างเส้นเล็กกับวุ้นเส้นอะ แต่ความใสมันจะไปทางวุ้นเส้นมากกว่าเรื่องนี้ผักแห้งก็จะเป็นนี้เป็นฟองเต้าหู้ มีผักชีขึ้นช่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นเล็กๆแล้วอะมองไม่ค่อยเห็นมีแครอทแล้วก็ผักใบเขียวต่างๆ ถ้าเกิดแบบว่าเป็นของกึ่งสำเร็จรูปอะก็ถือว่าโอเคใช้ได้ แต่ก็ด้วยราคาเนาะหกหยวนก็ถือว่าถูกมาก อืม ถ้าให้คะแนนความใกล้เคียงของจริงใช่ไหมประมาณเจ็ดแล้วกันเจ็ดก็คือ ขาดเปรี้ยวกับขาดเอ่อตัวเครื่องเคียงต่างๆที่มันควรจะกินร่วมกันแล้วอร่อย เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ชิมซวนล่าเฟินถ้าเรียกแปลเป็นภาษาไทยตรงๆก็คือเหมือนวุ้นเส้นเปรี้ยวเผ็ดรสชาติจะเรียกว่าวุ้นเส้นต้มยำก็มันมันก็ไม่ใช่ต้มยำเมืองไทยแต่ว่าซวนก็คือเปรี้ยวล่าก็คือเผ็ดเฟินก็คือเป็นเส้นวุ้นเส้นถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยกินรสชาติ original ของซวนล่าเฟินที่จีนก็จะรู้ว่ามันแซ่บมากอันนี้เรากินของเป็นยี่ห้อของยูทูบเบอร์ชื่อดังของคนจีนนะคะชื่อหลี่จือชี เราไปลองชิมกัน หน้าตาเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ หลังจากแกะกระป๋องนี้ออกมานะก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีวุ้นเส้นรู้สึกว่าแบบหนามากแข็งมาก ถั่วนะถั่วงอกไหมซอสอันนี้เป็นพวกผักนี่ก็ซอสนี่ก็เป็นพวกซอสเปรี้ยวจิ๊กโฉ่วต่างๆแกะซองมาแล้ววุ้นเส้นเขาจะมีความแบบเส้นใหญ่กว่าวุ้นเส้นทั่วไป กึ่งๆเกือบๆจะเป็นเส้นเล็กล่ะ เราคิดว่าก็จะใส่พวก ผักที่มันจะต้องการความร้อนอะ ปิดฝารอชม ก็อย่างนี้ถั่วงอก ซอส นี่เป็นซุป ซอสพริกนะ ถั่ว ชงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตานแบบนี้ มีถั่วงอกนะ มีถั่ว มีเนี่ยดูดิ เส้นก็มีความหนากว่า เครื่องเขาดูเยอะกว่า มีผัก มีอะไรอะ แต่รสชาตินี่ยังไม่ได้ชิมนะ แต่ดูแล้วแบบน่าจะแบบทางซื่อชวนแท้ๆเลยอะ แบบรสหม่าล่าน่าจะแรงอยู่อะ เดี๋ยวชิมนะทุกคน หืม เผ็ดมาก หืม ถั่วงอกเป็นถั่วงอกที่ทำจากถั่วเหลืองอะทุกคน ถั่วงอกหัวโตอะ อืม ก็มีความกรุบกรอบอร่อย แล้วก็ความเผ็ดอะ เผ็ดมากกว่ายี่ห้ออื่น โอ้โห เผ็ดชา ร้อนแรงมาก อืม โอ้ เผ็ดมาก มันมีความเผ็ดร้อนมากกว่า มากกว่าหม่าล่าทั่วไป มันเหมือนร้อนพริกไทยเผ็ด อ๋อ เนี่ย สองคำเอง ปากเบิร์นแล้วอะ แต่อร่อยนะ อร่อย แล้วพอกัดโดนเอถั่วลันเตาคั่วอบกรอบของเขาอะ หืม ได้ feel มาก นี่ขออนุญาตซดน้ำ มันเปรี้ยวแบบเป็นซวนล่าเฟินจริงๆนะ มันมีความแบบ โอ้โห เปรี้ยวเผ็ดสะใจมากจริง โอ้ย เผ็ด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  กินคำแรกก็คือปังเลยอะ อันนี้อยู่ที่เราสั่งมาอยู่ที่ประมาณสิบหยวนนะ ต่อกระป๋อง 十块钱左右เราก็จำไม่ได้ละ ประมาณห้าสิบบาท แพงกว่ายี่ห้ออื่นแต่ว่าอร่อยกว่าจริง สมแล้วแหละที่เขาแพงกว่าเนาะ นี่ถ้าให้คะแนนเลยนะ เราขอให้ประมาณสิบเต็มเลย เด็ดรสจัด มันเป็นซวนล่าเฟินอย่างที่คิดว่าเออ เนี่ยฉันจะกินซวนล่าเฟินก็ควรจะเป็นรสแบบเนี้ย เครื่องก็ไม่กัก คุ้มราคา เราซื้อมาสิบหยวนห้าสิบบาท คุ้ม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
อันนี้เป็นเซียงล่าหนิวโรเมียนนะทุกคน ความ เค็มเผ็ด น้ำซุปกลมกล่อม ชงน้ำร้อนออกมาแล้วมันดูเป็นแบบเนี้ย สีส้มเหมือนในกล่องเลยนะ ถ้าเทียบกับกระป๋องสีแดงอะ แล้วว่าอันนี้จะมีความเผ็ดกว่า มีความหอมพริกมากกว่า แต่ก็ไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดจี๊ดจน กินไม่ไหวนะ แต่คือพริกมันจะหอมมากกว่า แล้วก็ในตัวเครื่องปรุงอะเขาก็จะมีผัก มีไข่ มีอะไรให้ด้วย แบบนี้ ดีค่ะเพื่อนๆก็ยังแนะนำข้างชื่อฟูกระป๋องสีส้มนะ ส้มกับแดงก็อร่อยทั้งสองแบบไปเลือกกินกันได้ เพื่อนๆ อาหารเช้านี้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ เนี่ย ข้าวต้มก็คือแบบประมาณเนี้ย ดูดิ นี่เราเติมน้ำร้อนลงไปหน่อยแล้วนะ แล้วก็นมถุงนึง มาพร้อมกับไข่ต้ม ฟักทอง มันโถ เชาปิ่ง ผักดอง กาแฟดำนี่คือของเรา ก็เลยคิดว่าไม่น่าพอ เราก็เลยหาอันนี้มาเพิ่ม มันเป็นของสำเร็จรูปที่ให้มาตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องบินอะข้าวเหนียวดำ รู้สึกเหมือนในรูปจะมีถั่วด้วยนะ เดี๋ยวแกะดู หน้าตาเป็นแบบนี้ มีสารพัดธัญพืชอยู่ในนั้นนะ บาเล่ ถั่วแดง ข้าวโพด เดี๋ยวลองชิม อืม มันไม่ใช่อาหาร คือหมายความว่า มันไม่ใช่โจ๊ก ไม่ใช่ข้าวต้ม แต่มันคือขนมหวานเพื่อนๆ อร่อยนะ กินแล้วขออนุญาตเทียบว่ามันคือข้าวเหนียวเปียก ข้าวเหนียวดำเปียกใส่ข้าวโพดใส่อะไร เฮ้ย อร่อยสำหรับบะหมี่กึ่งทั้งห้ารสชาติที่เราทดลองชิมให้ดูนะคะ บางรสก็มีขายแล้วที่ประเทศไทยนะคะ บางรสอาจจะยังไม่มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสก็ลองหาซื้อหาทานกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ